สวัสดีครับนี่วันนี้อยู่ตลาดนัดวัดโคกอยู่ใกล้ๆห้องพักผู้บ่าว ร้านนี้เจ้าประจำ อร่อยอร่อยแซ่บพ่อค้าใจดีดูหุ่นดู ดูหุ่นก็แล้วกันว่าใจดีไม่ใจดี หุ่นอวบอันเหมือน นี่เลยเหมือนเหมือนเหมือนนี่เลย นี่อันนี้คือไส้กรอกอีสานแซ่บ แซ่บอยู่เด้ผู้บ่าวกินนี่ก็ว่าแซ่บอยู่เด้ อันนี้พริกโอ้โห เต็มกะละมัง มีผักจุจุ มีตังยี่สิบบาทเฮ้ยตังนี้มันคล้ายๆของผมเลยเนี่ย อันนี้ข้าวอีกสี่สี่กระสอบ ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ลุกละลุกละ อ่าหลังจากดูบรรยากาศ อ่า ร้านไส้กรอกมาดูบรรยากาศถนน ถนนปทุมสายใน ปึ๊บ อันนี้ก็จะไป ไอ้ฝั่งเมื่อกี้ที่ผ่านมาเมื่อกี้จะไปตลาดปทุมแต่ฝั่งนี้ปุ๊บจะไปทางตัวเมืองปากเกร็ด อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ที่รู้คือย่างไม่ทันอ่ะ ซูมไม่ดู โหดูควันขโมงโถงเถงเลยพี่น้อง อร่อยอร่อยอร่อย ไม่รู้นะในในในความรู้สึกผม ผมว่ามันอร่อยอ่ะ นี่ มาเก็บภาพบรรยากาศใกล้ๆโอ้โหดูถ่านเลย แป๊บเดียวสุกแป๊บเดียวสุก ย่างจนไม่ทันอ่ะ ดูดิโอ้โหพ่อค้านี่มือเป็นระวิงเลยอ่ะ ขายดีขายดี ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ชีวิตทุกคนทุกท่าน สู้ๆครับอืม